พี่น้องครับบ่าวทัดสิพาไปเที่ยวช่องตาอูครับพี่น้อง พรมแดนไทยลาวนะครับ เมืองสุขุมาแขวงจำปาสัก ฝั่งไทยกับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับพี่น้องครับ ไปกันเลย มาแต่ฝั่งลาวพี่น้องครับ มาแต่ช่องตาอูนะฮะ มีเจ้าหน้าที่เข้มงวดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อมาแบบปลอดภัยเลยนะครับ มาแต่ทั้งผลก็ต้องมาเส้นนะครับ พี่น้องครับขากลับมานะครับ ติดไม้ติดมือมานะครับ
สิเมื่อหรือสิมา แม่ตัวเด็ก แม่
<laughs>
แม่เมื่อแล้ว
มาคือเก่า มาคือเก่าอยู่เนาะเพิ่นว่า
อ้าวพี่น้องครับมาหอดฝั่งลาวแล้วเด้อครับเด้อ บ่าวทัดมาหอดฝั่งลาวแล้วนะครับ มาเบิ่งของทั้งฝั่งบ้านเพื่อนบ้านเฮาขายหยังแน่นอนนี่ โอ้มีสากกระเบือหอดเรือรบพุ่นตอนพี่น้อง
กระปูจ้ะกับตัวนี้กระปูหน้าจ้ะ
กระปู ปูนาเนาะแม่เนาะ
แม่นกระปูหน้า
ปูนาปูนา
โอ้
อันนี้
นี่กระปูนาคือกัน
ปูนาหม่องใดก็พอมีกินอยู่ดอก ตัวใหญ่ๆปูภูเขานะ
ปูหน้านะนี่มันอันมันเลย
เนาะ ครับ
ตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับทั้งด้านพุ่นละ พริกก็มี พริกหอมแดงหอมใหญ่สาด ขี้กระบองก็มีพี่น้องครับขี้กระบอง อันนี้เป็นไส้หรือเป็นตองโหลงอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮ็ดงามๆเนาะ นี่ของพี่น้องครับบ้านเฮาโอ้ยเนาะ ยังมีให้เห็นพี่น้องเอ้ยขี้กระบอกขี้กระบองไม้ไต้ นะครับกระสังใส่ปลา เหล็กปิ้งย่างพี่น้อง ย่างดีเลยตัวนี้
อันละ80 บาท
โอ้อันละ80 บาทเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยมองก็มี มองใหญ่บัวมันตัวน่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องพาพี่น้องย่างเลาะ ถ่ายทำสักพักหนึ่ง นะครับก่อนสิย่างเที่ยวอีกต่างหากเนาะ เบียร์ลาว พี่น้องท่านใดมักเมามักเซ่ทั้งย่างทั้งเซ่พี่น้องนะ ก็มีให้ฟองละ10 20 บาทเนาะล่ะเนาะ นี่พี่น้องครับคัตตอนละ150ก็มีคัตตอนละ100ก็มีบ่ล่ะ ยาสูบทั้งฝั่งลาว100 110 150นั่นพี่น้องครับ10ซองพุ่นนะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เอาเมื่อแค่คนละซองเนาะคนละคัตตอนนะฮะ เนี่ยบักบกขัวก็มีพี่น้องครับโอ้โหย บักบกขัวร้านนี้มาย่ำใดพ่อตลอดพี่น้องครับ แม่เป่งแม่ม่านพี่น้องมักกินตัวละนะครับกินแล้วก็แล่นขี่แล่น ไทยนะฮะ ตลาดลาวนะครับบอกเลย เหมือนของถมไม่มีผิดเลยนะฮะพี่น้องครับ หลากหลาย หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับ ผู้มักหมวกทั้งเวียดนามก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้นายไม่ค่ากับผู้บักงามนึงเป็นตาหากเฮ็ดตออแต่แอะอยู่พี่น้องเอ้ยหมวกลาวพี่น้องบ่าวทัด เนี่ยพี่น้องครับ ใส่เห็ดในหัวในสวนฝนตกบ่เปียกเปียกแต่คนพี่น้อง นะครับ โอ้ยเดี๋ยวข่อยสิมาเอาหมวกข้าวบอยนั่นดู พี่น้องครับ อาวุธสงครามก็มีพี่น้องครับ ประมาณ100นี่ละมั้งเนี่ย ใส่ลูกอัดลมยิงแตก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 นะฮะ มีแหพร้อมมีมองพร้อมมีหมู่มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาเที่ยว ทางด้านเพื่อนบ้านเฮานะครับพี่น้องครับแขวง จำปาสักนะครับอำเภอ เมืองสุขุมานะครับแขวงจำปาสักนะครับพี่น้องครับ เบิ่งบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนนะครับพี่น้องครับเนาะ มาถ่ายความเจริญหูเจริญตาให้เบิ่งนะครับ ก็มาดูอยู่นะครับมา 4-5 เดือนมาเทื่อนึงนะครับ เสื้อผ้าก็คือกันแหละกับตลาดบ้านเฮาแต่ว่ามันหัดคึกคืนกว่านะครับหลายกว่า นะครับ มีฮอดร้านทองเยาวราชพี่น้อง ร้านทองเยาวราชก็มีนะฮะ
กระเป๋าก็จ้าเลือกได้ชมได้ได้สิ
เพชรพลอย มีเบิร์ดครับพี่น้องครับ เพชรพลอยกับบูธนะครับพี่น้องครับมีฮอดยกนะฮะ8 กะรัต 10 กะรัตมีหมดแหละครับอยู่นี่นะฮะพี่น้องเนาะ ร้านทองเยาวราชนะฮะ อ่ะบ่าวทัดสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนบ่จักพี่น้องครับ คืออยากเลาะเทบุล่ะนะฮะ พัดลมก็มีพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้พัดลมนะครับ ไปใส่แทนแอร์อยู่ในบ้านนะครับ พี่น้องครับเนาะ พัดลมนะฮะ ขายดีบ่อ้าย โอ้ย พอได้ขายอยู่จ้านะครับ เสื้อผ้าสมงามแท้บุล่ะ วินก็แล่นอยู่เบิดมื้อครับพี่น้องครับ แล่นจนวินเลยอยู่นี่นะฮะ เริ่มซบเซาแหน่จักหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะครับ เที่ยง 5 นาทีแล้วนะฮะ เบิ่งพี่น้องบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะพี่น้องครับ ของมีแต่ของดีๆ ของสวยๆ งามๆ ร้านทองนี่ร้านที่ 2 แล้วพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่อยากได้นะฮะ มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เสื้อผ้า ผ้าแพรนะครับพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าอาภรณ์ มองนะครับ ตะข่ายตะขัด กระโตกกระตงกระเบียน มีเบิดนะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ มาแต่ไสล่ะล่ะ มาซื้อฮอดพี้
มาแต่อุบลครับ
มาแต่อุบลอ้ายเนาะ
ครับ วาริน
วาริน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ร้านทองร้านที่ 3 แล้วพี่น้องครับ ร้านทองนะครับ ร้านทองเยาวราชนะฮะ พี่น้องครับ เบิ่งเส้นละ 5 บาทก็มีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะนะครับ แหวนก็ 8 กะรัต 9 กะรัตนะฮะ โอ้โห มีแต่ของสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ เจอกันนะฮะ อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดสิขอย่างเลาะซื้อของก่อนจักคราวนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ